รถไฟจะไปโคราชพอมันตกทางฟ้าไปโพธิราชบุรี รถเมล์รถยนต์รถไทยเราเองจะไปคันไหนก็ลองคิดดีๆไม่ว่าจะรถยนต์รถเก๋งจักรยานซาเล้งมอไซค์ บี เอ็ม เอฟ รถไฟรถอีแตนแล้วก็ไปหรือว่าจะนั่งเรือใบเดินทางไกลเป็นโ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 ลฉันว่ามันก็ถึงจุดหมายได้เหมือนกันก็เข้าใจว่าชีวิตควรจะมีความสุขแต่บางครั้งชีวิตจริงมันก็ไม่สนุก
ตัวละครนี้ขายไม่ออก หนึ่งสองเอ้ย
มีความหวังเท่ากับเหรียญที่ไว้หยอดกระปุกออกไปขับรถเล่นยังตกกระลุกอุ๊กแล้วก็ต้องจุกเหมือนตอนโดนแม่มาปลุกตอนเช้าตื่นจากฝันมากินข้าวชีวิตฉันถึงไม่ได้เรื่องไม่ได้ราวแต่ว่าเส้นทางฝันฉันวาดเอาไว้อีกตั้งยาวเพียงแค่มันอาจจะต้องคิดหน่อยคิดคิดหน่อยตังก็ไม่ค่อยมีมันเหลืออยู่นิดนิดหน่อยก็เลยต้องฟิตหน่อยฟิตฟิตหน่อยเดินมาไกลแล้วฉันจะไม่ถอยรถไฟจะไปโคราชพอมันตดดังปาดไปโพธิราชบุรี
ได้ฝูงแล้วพี่ ได้ฝูงแล้วพี่ ฝูงแล้ว เฮ้ยเฮ้ย
รถเมล์รถยนต์รถไทยเราเองจะไปคันไหน
ก็ลองคิดดิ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 
ไม่ว่าจะรถยนต์รถเก๋งจักรยานซาเล้งมอไซค์ บี เอ็มเอส
อู้อู้
รถไฟรถอีแตนแล้วก็ไปหรือว่าจะนั่งเรือใบ
เดินทางไกลเป็นโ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 ลฉันว่ามันก็ถึงจุดหมายได้เหมือนกันจากสุพรรณบุรีไปถึงเพชรบุรีวนกลับมาใช้ชีวิตในแบงคอกซิตี้บางทีมันก็งงบางทีมันก็หลงบางคนบอกให้โค้งบางคนบอกให้ตรงก็ทุกคนมีเส้นทางเดินหรือว่าเส้นทางไปไม่เกี่ยวว่ามันจะเป็นเส้นทางใด
ไป
ชีวิตมันสั้นเกินไปอยู่ในโลกกว้างใหญ่ถ้าชักช้าแล้วมันจะไปถึงไหมแค่เพียงบางทีมันอาจต้องคิดหน่อยคิดคิดหน่อยตังมันเหลืออยู่นิดนิดเลยต้องคิดก็เลยต้องฟิตหน่อยฟิตฟิตหน่อยเดินมาไกลแล้วฉันจะไม่ถอย ชีวิตคนเรามีทั้งว่านมีทั้งคมมีคนล่องทิศคนล่องทางเต็มถนนรสชาติชีวิตไม่เหมือนขนมตอนมีตังก็ขับรถยนต์ตอนไม่จนก็โหนรถเมล์ช่างมันเตะไอทิศจะคิดมากทำไมเล่าเดินเอาก็ได้จะไม่แคร์จะไม่งอจะไม่ท้อจะไม่สนเออ ฉันเดินคนเดียวเดียวก็ได้มันต้องเจอพายุแดดลมฝนมันจะต้องร้อนต้องทุกข์ต้องทนทำไงได้ก็เราเกิดมาจนแม้ทนท้อทนทุกข์แต่ก็มีความสุขแล้วก็ยิ้มสนุกไว้ก่อนพักก่อนนั่งก่อนเหนื่อยอ่อนเติมก่อนครับเราแค่คิดก่อนทำก่อนได้ก่อนแน่นอนทางไหนก็ได้ไม่ว่าจะขวาหรือซ้ายจะมาทางเหนือหรือว่าใต้ถ้าเกิดทางตันไม่เห็นทางออกฉันกลับไปออกทางเข้าเอาก็ได้
ไหนน้องอยู่นี่
ถ้าชีวิตบางทีมันง่ายเกินไป มันจะไปมีความหมายอะไร ก็เหมือนกับขั้นบันไดก็ค่อยๆขึ้นค่อยๆไต่ยังไงมันก็ไปถึงรถไฟ
จะไปโคราชพอมัน
ตดดังปาด
ไปโพธิราช
ไปโพธิราชบุรี
รถเมล์รถยนต์รถไทยเราเองจะไปคันไหนก็ลองคิด
คิดดิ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 
ไม่ว่าจะรถยนต์รถเก๋งจักรยานซาเล้งมอไซค์
เออ
บีเอ็มเอส
เออเออ
รถไฟรถอีแตนแล้วก็ไปหรือว่าจะนั่งเรือใบ
เดินทางไกลเป็นโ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 ลฉันว่ามันก็ถึงจุดหมายได้เหมือนกัน
เฮ้ยยังยัง
เสียงให้กับน้องชาย
เอาอย่างนี้ เอา อ้าวหลุดแล้วไป ขาดแล้วหลุดแล้ว
เอาไหมเอาดิ
หลักฐาน
เดี๋ยวนี่นี่